สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องมามื้อนี้สิพามากินขนมจีนแกงไตปลา ขนมจีนแกงไตปลา กินบ่หลายพี่น้อง ใส่หน่อยหนึ่งเพราะว่าแกงไตปลามันหลายแล้ว มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน กากปลาทูพี่น้อง ข้าวเจ้าใส่แกงไตปลา อืม พี่ลูกตาลก็มีตัง นอนข้างทาง หายใจเสียงดังเถอะลูก ลูกเอ้ย ใครนอนกรนเสียงดังอ่ะ มีตังหรือเปล่านอนกรนเสียงดังอ่ะลูก หืม เว้ย เสียงดังเกินไปแล้วลูก แม่อัดคลิปอยู่เนี่ย มีตัง มีตังนอนกรน พูด มีตังพี่ลูกตาลคือ ทั้งสอง พากันนอนกวน เผ็ดพี่น้อง แกงไตปลา มันเป็นอาหารใต้ เครื่องเทศเขาจะแรง เครื่องเขาสิถึง มีความเผ็ดอยู่ในตัวในเครื่อง มันเลยทำให้เผ็ด หน่อไม้ มีหน่อไม้ มีบักเขือ มีปลาทู มีบักถั่ว เขาจะเอาใส่ ปลาทูเอาก้างออกบ่เบิด มีฮอดก้าง อืม ก้างปลาทู อืม ก้างมันใหญ่ เฮ็ดขี้ร้ายแท้ อืม อืม พอพี่น้อง คลิปนี้ยาว เผ็ด เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย เผ็ด